คลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆทุกคนคงจะได้เห็นแล้วนะคะ ว่าวิธีการเขียนคอนเทนต์นั้นมันคืออะไรคอนเทนต์คืออะไร การเขียนคอนเทนต์นั้นจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ให้ไปย้อนดูคลิปที่ผ่านมานะคะ แต่วันนี้ค่ะจะมามาบอกวิธีการนะคะ เขียนคอนเทนต์แบบง่ายๆค่ะ สิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ คือการที่เราเองนะคะจะต้องบอกนะคะ ว่าสิ่งที่เรานะคะจะนำเสนอนั้นมีประโยชน์ต่อผู้ที่ได้ดูคอนเทนต์เราอย่างไร หรือว่าดูสื่อของเราอย่างไร อย่างเช่น เราเขียนหัวข้อคำว่าหมดปัญหาหน้าหมองคล้ำค่ะ แล้วเราอย่าลืมค่ะว่าเราจะต้องเว้นวรรคเคาะลงมาหน่อยนะคะ หากเราไม่เคาะค่ะ เราเราเราลองนึกถึงหลักความเป็นจริงว่าหากวันนี้เราไปเจอตัวหนังสือเยอะๆ แล้วก็มันติดกันมันคงไม่มีใครอ่านใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนมองอย่างนี้ค่ะว่าการเขียนคอนเทนต์คือการพาดหัวข่าว ดึงดูดให้คนเข้ามาดูสื่อของเรานะคะอ่ะเห็นตัวอย่างไหมคะว่าหมดปัญหาหน้าหมองคล้ำค่ะ แล้วก็เคาะลงมาค่ะ แล้วก็ให้เขียนคำว่าลดรอยแผลเป็นบำรุงในตัว อธิบายถึงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ของเราหรือการบริการของเรา และบอกข้อมูล แล้วก็แนะนำให้ลองเองอ่ะเราจะต้องพูดความเป็นกลางลงไปค่ะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะต้องพูดว่าของเราดีต้องซื้อนะต้องซื้อไม่ใช่นะคะ กันน้ำบำรุงลดรอยแผล ปรับสภาพผิวขาวกระจ่างบอกถึงคุณสมบัติแล้วก็ slash นะคะ slash พอการ slash เนี่ยจะทำให้เราเองนะคะ อาจจะได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่ม ผู้ที่ต้องการรับสื่อรับสื่อที่เรากำลังส่งออกไปเนี่ยเป็นเป็นข้อมูลที่มันตรงกันนะคะ เราจะดึงดูดคนที่ทำธุรกิจเดียวกันกับเรา แล้วก็คนที่ต้องการซื้อสินค้าของเรา รับตัวแทนจำหน่ายอ่าถ้าถ้าผลิตภัณฑ์ของเราหรือบริการของเราต้องการรับตัวแทนเราก็ slash ค่ะ สั่งซื้อสินค้าเราจะต้องเขียนให้ครบค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะเราเขียนคอนเทนต์ยาวเกินไปค่ะ เรากำลังอธิบายเป็นลายลักษณ์อักษรพออธิบายเป็นลายลักษณ์อักษรคนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบอ่านค่ะ คนส่วนใหญ่เขาชอบมองภาพหรือการดูคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ การเขียนคอนเทนต์ทำอย่างไร ให้ดึงดูดผู้คนเข้ามานะคะ ให้ได้อ่านคอนเทนต์ของเราแต่อย่าลืมบอกรายละเอียดนะคะ จุดศูนย์กลางนะคะ อย่าลืมจุดศูนย์กลางของเราคือ จะต้องบอกว่าช่วยแก้ปัญหาอะไรกับสินค้าของเราหรือบริการของเราช่วยแก้ปัญหาอะไรต่อคนดูหรือว่าคนเสพสื่อของเรานะคะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันค่ะ